วัชระแฉนิติกรรมอัปยศ เจ้าหน้าที่รัฐจับคนตาบอดปั๊มนิ้ว บอกเลิกสัญญาจ้างย้อนหลัง จี้มหาดไทยสอบด่วนคดีสะเทือนใจกลางวงราชการท้องถิ่น ธเนศ พนักงานเก็บขยะเทศบาลควนศรี ผู้ประสบอุบัติเหตุตาบอดทั้งสองข้าง ถูกเจ้าหน้าที่เทศบาลจับมือ นำลายนิ้วมือปั๊มเอกสารบอกเลิกจ้างย้อนหลังวันเกิดเหตุ โดยที่เจ้าตัวไม่อาจรับรู้หรือขัดขืน วัชระเพชรทอง อดีตสสประชาธิปัตย์ หอบหลักฐานร้องรัฐมนตรีช่วยมหาดไทย ขอสอบข้อเท็จจริงคืนความยุติธรรมเมื่อวันที่ สี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายวัชระเพชรทอง อดีตสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคประชาธิปัตย์ ได้มีหนังสือถึงนายเดชอิศขาวทอง รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย ขอให้แต่งตั้งคณะกรรมการสอบข้อเท็จจริง กรณีเจ้าหน้าที่เทศบาลตำบลควนศรี จังหวัดสุราษฎร์ธานี กับพวก ดำเนินการกระทำที่อาจขัดต่อกฎหมายและหลักมนุษยธรรม ต่อนายธเนศ นิมประดิษฐ์ พนักงานเก็บขยะที่ประสบอุบัติเหตุจนตาบอดทั้งสองข้างขณะปฏิบัติหน้าที่บนรถขนขยะเมื่อวันที่ สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จากคำร้องเรียนของนายสายันนินประดิษฐ์ บิดาของผู้เสียหายระบุว่า เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลาประมาณ สิบสี่ นาฬิกา ได้มีเจ้าหน้าที่เทศบาล สาม คน รวมถึงนิติกรของเทศบาล เดินทางมาที่บ้านพักของนายธเนศพร้อมนำเอกสารบันทึกข้อตกลงบอกเลิกสัญญาจ้างเหมางานเก็บขยะ ซึ่งระบุวันที่ย้อนหลังเป็น ยี่สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันเดียวกับเหตุการณ์ประสบอุบัติเหตุ สิ่งที่น่าตกใจคือ เจ้าหน้าที่ได้ทำการจับมือนายธเนศ ซึ่งอยู่ในสภาพมองไม่เห็น ขาดสติสัมปชัญญะและไม่อาจขัดขืนเพื่อพิมพ์ลายนิ้วมือในเอกสารดังกล่าว โดยมีนางสาววิลาวัลย์จันทบูรณ์ ผู้ใหญ่บ้านหมู่ห้า ตำบลควนศรี และญาติของนายธเนศ อยู่ในเหตุการณ์และเป็นพยานยืนยันว่าการกระทำดังกล่าวไม่ชอบด้วยกฎหมายและศีลธรรม ต่อมานายสายันบิดาของนายธเนศได้เดินทางไปสอบถามยังเทศบาลตำบลควนศรีแต่กลับได้รับคำตอบว่าเอกสารดังกล่าวไม่มีผลทางคดีและไม่ยอมคืนเอกสารให้กระทั่งมีการตรวจสอบข้อความในเอกสารบันทึกข้อตกลงดังกล่าวพบว่ามีข้อความระบุว่าคู่สัญญาตกลงกันว่าจะไม่เรียกร้องเงินหรือค่าเสียหายใดๆหรือดำเนินการใดๆทั้งทางแพ่งและทางอาญาต่อกันอีกทั้งสิ้นจากเหตุการณ์ดังกล่าวนายวัชระเห็นว่าเป็นการกระทำที่ไม่ชอบธรรมและมีพฤติการที่อาจเข้าข่ายละเมิดสิทธิมนุษยชนขั้นพื้นฐานจึงได้ยื่นหนังสือเรียกร้องให้กระทรวงมหาดไทยแต่งตั้งคณะกรรมการสอบข้อเท็จจริงโดยเร่งด่วนพร้อมทั้งขอให้ดำเนินการตามกฎหมายและวินัยหากพบความผิดพร้อมขอความเป็นธรรมและการเยียวยาให้นายธเนศตามสิทธิพึงได้รับทั้งนี้ได้แนบหลักฐานสำคัญมาพร้อมหนังสือได้แก่หนึ่งสำเนาบันทึกข้อตกลงบอกเลิกสัญญาจ้างสอง ภาพถ่ายขณะเจ้าหน้าที่เทศบาลจับมือนายธเนศพิมพ์ลายนิ้วมือ สาม คลิปวิดีโอจาก ติ๊กต็อก ที่แสดงเหตุการณ์นายวัชระย้ำว่าหากผลสอบปรากฏเป็นประการใดขอให้แจ้งกลับภายใน สิบห้า วันเพื่อดำเนินการในขั้นตอนต่อไปพร้อมทิ้งท้ายด้วยคำถามถึงหลักธรรมาภิบาลของราชการไทยว่าจะปล่อยให้คนตาบอดถูกคนตาดีใช้กฎหมายบทขยี้ความเป็นมนุษย์ได้อีกหรือ
วันนี้มาพบกับคุณวิราวัลย์ จันทบูรณ์ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ห้าบ้านมอเกตตำบลควนศรี อำเภอบ้านนาสารจังหวัดสุราษฎร์ธานี เรื่องกรณี พี่น้องคนงาน เก็บขยะของเทศบาลควนศรีที่ถูกรถขยะของเทศบาลควนศรี ฝาหลังทับ ศีรษะกะโหลกแตกและตาบอดสองข้างครับ ปรากฏว่า ผู้ที่ ได้รับอุบัติเหตุจนตาบอดสองข้าง ชื่อคุณธเนศ นินประดิษฐ์ที่ผมเคยมาเยี่ยมเยียนสองสามครั้งนั้น กลับไม่ได้รับความเป็นธรรมครับไม่น่าเชื่อครับ ขอเชิญท่านผู้ใหญ่วิลาวันได้อธิบายกับพี่น้องประชาชนว่า ไม่รับความเป็นธรรมจากเทศบาลควนศรีอย่างไรครับ
คือมันมันเป็นเหตุที่เรามองว่ามันมันผิดปกติ คือเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า ที่ผ่านมาเดือนพฤษภานะคะ
ครับ ครับ
ก็จะมีเจ้าหน้าที่เขาลงมาเพื่อทำหนังสือยกเลิกสัญญาบอกบอกเลิกงานนะคะ
ครับ
ก็ตอนแรกก็ ผู้ใหญ่บ้านอยู่ด้วย ก็เป็นคนอ่านข้อความเองอ่านเสร็จก็เลยบอกว่าเดี๋ยวขอแปลแว่นก่อน
ครับ ครับ
เพราะว่าเราอ่ะไม่มองมองไม่ชัด คืออ่านให้น้องเขาฟังรอบหนึ่งแล้ว
ครับ
แล้วช่วงจังหวะที่ว่าเราบอกว่าเราจะแปลแว่นเนี่ย แต่ตอนนั้นญาติเขาที่นั่งอยู่ด้วยอ่ะเขาเห็นว่าเจ้าหน้าที่เอามือเด็กอ่ะไปปั๊ม
ครับ
แต่การที่เอามือเด็กไปปั๊มแต่เขาไม่ได้บอกเรานะตอนนั้นเลยเราก็กลับไปแล้วเอาแว่นมาแล้วพอไปถึงเนี่ยเขาถึงบอกให้ฟังทีนี้พอเลยขอมาอ่านข้อความขอดูข้อความเขา ก็เลยเห็นว่ามันผิดปกติทีเนี้ยเจ้าหน้าที่เขากลับไปพอกลับไปปุ๊บเราให้พ่อของเด็กเนี่ย
ครับ ครับ
ไปขอเอกสารคืนมาทีเนี้ย
ครับ
ทางปลัดไม่ให้กลับมา
ครับ
เพราะเขาบอกเขาจริงๆเขาอยากยกเลิกเอกสารฉบับนี้
ครับ
นะคะ ทีเนี้ยเขาไม่ให้มาเรามองว่ามันผิดปกติและอย่างหนึ่งการลงวันที่คุณอ่ะ
ครับ
คุณลงวันที่เกิดเหตุพอดีในการบอกเลิกสัญญา
หมายถึงว่า บอกเลิกสัญญาวันเดียวกับที่เกิดอุบัติเหตุตาบอดสองข้าง
เกิดเหตุใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ครับ
ก็เลยมองว่าผิดปกติทีเนี้ยก็ตอนนี้ก็เราได้ดำเนินการผ่านยังหน่วยงานต่างๆ
ครับ
ไปไปหลายหน่วยงานแล้ว
ครับ
เราก็ต้องดำเนินเรื่องต่อไปค่ะว่ามันจะเป็นยังไงเพราะเราต้องช่วยเด็กเขาก่อน
ครับ และทางท่านผู้ใหญ่บ้านก็ได้ทำหนังสือร้องเรียนถึงปปชแล้ว
พ่อเขาค่ะพ่อพ่อเขาคุณพ่อเขาเป็นคนทำหนังสือขึ้นไปค่ะ
ก็คุณพ่อครับ ครับ ครับนี่คือภาพของเจ้าหน้าที่ เทศบาลควนศรีนะครับ ที่มา พบกับคุณธเนศนินประดิษฐ์ ซึ่งตาบอดทั้งสองข้าง มาพบเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคมที่ผ่านมา แล้ว ให้คุณจับมือคุณธเนศ
ปั๊ม
ปั๊มหัวแม่มือนะครับ สัญญาบอกเลิกสัญญา วันที่ สิบเก้า มีนาคม
ยี่สิบ วันที่ยี่สิบเก้าที่มาที่ยี่สิบเก้าพฤษภา
วันที่ใช่ครับวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคมที่มาเหตุเกิดวัน
แต่เหตุ เหตุเกิดสิบเจ็ด สิบเจ็ดมีนา
เหตุเกิดวันที่
สิบเจ็ดมีนา
สิบเจ็ด นิติกรรมที่ทำนี้นะครับ สอบว่าผิดกฎหมายหลายบทหลายกรรมก็ต้องว่าไปตามกฎหมายต่อไปผมวัชระเพชรทองจะให้ความยุติธรรมกับคุณธเนศนินประดิษฐ์อย่างเต็มที่ครับ ขอขอบคุณท่านผู้ใหญ่บ้านที่ใส่ใจในลูกบ้าน
ขอบคุณมาก
ในใส่ใจในทุกอย่างของลูกบ้านนะครับก็ถือว่าเป็นผู้ใหญ่บ้านตัวอย่าง เป็นผู้ใหญ่บ้านของชาวบ้านมอเก็ต ที่ควนศรีบ้านนาสารแห่งนี้ไม่ใช่ที่ประเทศอังกฤษแต่ประการใดนะครับครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ